ฝ่ายวิศวกรรมและบริการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี ขอเชิญร่วมรับฟังความเห็นประชาชน โครงการก่อสร้างเคเบิลใต้ดิน หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง ถนนเฉลิมพระเกียรติ ในพื้นที่เทศบาลนครอุดรธานี จำนวนหนึ่งเส้นทาง ช่วงถนนทหารหน้าการศึกษานอกโรงเรียน หรือกศน วงเวียนน้ำพุ ถึงถนนทหารหน้าปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ระยะทาง เจ็ดร้อย เมตร งบประมาณก่อสร้าง ห้าสิบห้าจุดหกแปด ล้านบาท โดย PEA เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทั้งหมด ซึ่งตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการรับฟังความเห็นของประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กำหนดให้ก่อนเริ่มดำเนินโครงการของรัฐ หน่วยงานของรัฐที่เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ต้องจัดให้มีการเผยแพร่ข้อมูลโครงการที่อาจมีผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อม สุขภาพอนามัย คุณภาพชีวิต หรือส่วนได้ส่วนเสียอื่นใดกับตน หรือชุมชนท้องถิ่น ตามกระบวนการรับฟังความคิดเห็นที่กฎหมายบัญญัติไว้ PEA ได้กำหนดให้มีการรับฟังความเห็นประชาชน โดยวิธีการสำรวจความคิดเห็นประชาชน และประชุมประชาพิจารณ์ต่อโครงการก่อสร้างเคเบิลใต้ดิน ในพื้นที่เทศบาลนครอุดรธานี ในวันพฤหัสบดีที่ สี่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ลานประจักษ์ตากรมหลวงประจักษ์ ถนนทหาร PEA จึงขอเชิญประชาชนในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ร่วมประชุมประชาพิจารณ์ตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าว